น้อง อยากดีใจอ่อนคอ เป็นอาวรต้องฮ้อนบ่สู คือจึงฮักถือกู คือจึงมีบ่วงมาคล้องใจ บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใด ผิด หรือเคยเฮ็ดผิดไว้แต่ชาติใด หักไปลงไปตามก็ยัง ตา กันพอ ทุกสาย แต่ก็ขาดสุยกันทุกคน ได้แค่หา ได้แค่ขอ แต่ก็จบด้วยการจากกัน หากเป็น คือสายแน่ หรือว่าแม่นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ กันเทวดาซอยแน่คำว่าสมหวังมานำได้บ่ คือใจ สิขาด ได้แค่หาแต่บ่ได้ อ้อมแขนบ่ได้ตั้งใจสองบ่สนตามภาษา คือบ่เคยสม ผูกสายแม่ผูกแค่บุญพลา ด้วยความเจ็บทำด้วยน้ำตา ยังสมใจผู้เด้อจ้า เป็นจังไหนเนาะพี่น้องรสชาติเบียร์มันเปลี่ยนอยู่บ่ หวานขึ้นจักหน่อยแน่ หากันพอ ทุกสายแต่ก็ขาดสุยกันทุกคน ได้แค่หา ได้แค่พอ แต่ก็จบด้วยการจากลา หากเป็นคือสายแน่ หรือว่าแม่นย้อนบุญพลา ขอนำได้บอกกันเทวดาซอยแน่คำว่าสมหวังมาแน่ได้บอก คือใจ สิขาด ได้แค่หาแต่บ่ได้พอ อ้อมแขนบ่ได้ตั้งใจสองบ่สนตามภาษา คือบ่เคยสมปรารถนาผูกปลายสายแม่ผูกแค่บุญพลา ด้วยความเจ็บทำด้วยน้ำตา ยังสมใจผู้หาเด้อจ้า ขอบคุณดอกไม้จากผู้บ่าวน้ำเด้อ สาธุนะปูเอ้ย ขันศาสตร์นี้หักกันบ่ได้ ให้เฮากับเขาหักกันบ่ได้ศาสตร์หน้าก็ให้มาสมหวังน้ำปูแน่เด้อ วันนี้ใครรองแล้วรองเชิญกันมา ไอ้สิพา ได้แค่หักแต่บ่ได้คู่ กองอมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์หาพอ ฉันละบ่เคยสมใจปรารถนา ผู้ชายสายแน่ถูกแค่คนพันลา แต่คุณด้วยความเจ็บทำด้วยน้ำตา ได้สมใจคุณ ในเด้อจ้า ผู้เป่าสายแน่นผูกแขนคนพาที่สม ที่ความ ขอบคุณดอกไม้จากผู้บ่าวน้ำเด้อหลายคนอาจสิสงสัยว่าเป็นอย่างมารับดอกไม้แต่น้ำผู้บ่าวครับเนี่ยแต่ก็บ่ตั้งใจร้องเพลงอากาให้ได้รับความหักจากพี่น้องแม่ตีหล่ะ โอกาสจากเขากับพ่อแห้งแล้วได้ดอกไม้แค่สองสามดอกก็พอ
มารับสักก้อนรับสักก้อน
หยอกหยอกหยอกพี่น้อง
วันนี้มีหลายดอกครับ
โอ้ยกลุ่มหลายหลาย
ทั้งดอกสีชมพูทั้งดอกสีแดง
อ๋อ
ดอกสีขาวก็มี ความรักที่บริสุทธิ์
เอา
ไม่ยัง
ไอ้ เพิ่นตั้งกล้องไว้ย่างนี่แหละเพิ่นเสยขึ้นมาแล้วเด้แต่ว่าเพิ่นคือบ่กดชัตเตอร์ รอแล้วไอ้รอแล้ว รอแล้วได้อยู่ได้อยู่เจียบไปนี่ ขอเวลาสองแบบถ่ายรูปกับพ่อแม่พี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8หมดเวลาครับผม
ได้สักนี่ครับ
ไปแบบรวดเร็วกระทับกระชับ
เป็นครับ
ไปแบบกระชับกระชับ
ผัดกล้องผู้ใดสาวมันก็สิมั่วจังหน่อย สิเบอร์จังหน่อยเอาไปแล้วสองดอก
มาอีกแล้ว
สองดอกครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้บ่าวนะเด้อ ไปทั้งนี้นะไปทั้งนี้นะ
ได้ดอกหนึ่ง
กล่องว่าทั่วถึงอาศิเลียนเอาจากหน่อย เอียงก็ให้ เอาถ่ายเสยมาเลยจ้า อันหนึ่งสองสาม เอ้ย
รับประหอดสามก็เพียง
อันขออนุญาตชี้แจงพ่อพี่น้องไว้ก่อนกันแล้วกันนะคะเด้ออาศีสาเนี่ยจังน้อยนักร้องตาบ่ดี
ครับผม ครับ
หูกับบ่ดีตากับบ่ดีคนหักกับบ่มีอีกตั้งหัก
แม่ เออ
ว่ามันเป็นแนวนี้ติ
แม่นี่สติกับว่าดีพี่น้อง
ดีอยู่ดีอยู่ดี
ดีอย่างเดียว
อะไรดี
ปากดีพอ
อ่ะหยอกหยอก
ย่ำบอกย่ำบอกพื้นผู้นั้นผู้นี้เนี่ยปากดีนะ
โอ้ยไอจะไปรู้อะไร การบอกเพื่อนคนหนึ่งเป็นการกินให้ได้กินเขาวแสบเด้ ไปทางไหนบ่ทั่วถึงขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้น้ำกันละกันเด้อค่ะเด้อสายตาบ่ค่อยดีพ่อปานใด
ครับผม นอกจากนั้น
เอ้า
ร้องเพลงก็ดีพอ
แม่นอยู่เตีย
อันที่ว่าปากดีนี่คือร้องเพลงดี
อ๋อเป็นเช่นนั้น
แม่นนะครับ คันร้องที่ใส่นี่พี่น้องต้องร้องนับทันทีเลย
เอาจังสิได้บ่รอบนี้
ครับผม
สารต่อเป็นผลงานเพลงช้าๆบทเพลงช้าๆช้าๆซื่อๆเอาใจผู้อกหักมาเที่ยวน้ำกันเข้ามือนี้พิเศษตามคำขอตามคำขอรอบผลงานเพลงช้ารอบนี้ขออนุญาตจับหยุมจับจุ่มใส่กันกันแล้วกันจ้ะหลากหลายผลงานเพลงแนะนำกันเข้ามา
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ตามคำขอเด้อรอบนี้นะใส่หนี้ใส่สิน ส่งมอบผู้เบาหนาห้านกันแล้วกันจ้ะ น้องเสือปุ๋ยแทงมาเด้อจ้า พอมีปัญญาไปซื้อของ รู้สุขแค่ข้างกับเขาข้างทางอีแม่พายางตลาดนั้นวันเสาร์น้องขี่รถทางบุญพ่อแม่ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า ได้เหียงกะจังไปสร้างไปสู่เขา น้องอยากแต่ เจ้าจึงบอกให้ผู้สาว มา นั่งไออยู่แต่ทุ่งนา บ่มีปัญญาสิพาจะไปคาเฟ่ ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเด้ น้องมันบ่เทคือจังผู้สาวในเมือง แรงมาไปหา ใจเย็นอยากสิเห็นให้เจ้าอายคน ของห่างกะยานมันบ่สม บ่สมเจ้าละ ของใคร วาสนา คงสิบ่ได้พอ มีแต่ใจ จากใครทางใด สิเอา น้องสิเสือปุ๋ยแทบหัวโดยเจ้า บ่มีปัญญาไปซื้อของ หนูสุดแค่ผักกะเพราข้างทาง ที่แม่พาแม่ตลาดนัดวันเสาร์น้องที่รอทางมูลพ่อแม่ ฟังหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า ดังแม่แต่เจ้าเคยสั่งเคยสอนน้องยังแต่เงินเจ้าสิบ่ให้ผู้สาวบ้านมา น้องยานแต่เงินเจ้าสิบ่ให้ผู้สาว บา ขอโทษหลายๆเด้ออ้ายเด้อบุญนำพาวาสนาน้องมาได้สำนีขออนุญาตส่งทางให้เจ้าไปกับเขาต่อกันแล้วกัน หน้าที่รองช่วยกันนะจ๊ะ มาส่งเจ้าไว้สำนี